คำเตือนตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจะมีเนื้อหาที่ออกแนวเรท 16 ถึง 17 บวก เพราะฉะนั้นโปรดดูสถานการณ์และคนรอบข้างให้ดีๆด้วยครับ ขอบคุณครับ เอานะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงท้ายของคลิปนะครับผมนะที่นานๆจะมาเป็นนี้ทีหนึ่งนะครับผมนะ โอเค คือ ผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องมีใครสงสัยแหละว่าทำไมผมเนี่ยถึงเป็นแบบนี้ครับผมคือช่วงนี้ลงคลิปสั้นที่เป็นพวกประเภทแบบแต่งตัวเป็นทหารแล้วก็ลงคลิปสั้นบน YouTube บ่อยมากนะครับผมนะ คือผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะคือ ผมไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ไหนลงดีแล้วครับผมแล้วบวกกับว่า คอนเทนต์คลิปสั้นแบบนั้นน่ะ คือ คอนเทนต์แบบคลิปสั้นแบบแนวตั้งอ่ะคือมันได้ยอดวิวและผู้กดติดตามเยอะกว่าคลิปแบบแนวนอนแล้วเป็นคลิปแบบยาวๆกว่าปกตินะครับผมนะคือมันได้ คนดูและคนกดติดตามเนี่ยเยอะกว่าคลิปปกตินะครับผมนะผมก็เลยต้องทำการทำคลิปสั้นแบบนั้นนะครับผมนะ แล้วคือ ผมทำไปทำมาเนี่ยผมเริ่มเบื่อคอนเทนต์แบบนี้แล้วครับผมมันก็ไม่เชิงว่าเบื่อหรอกเด็กแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแบบ คอนเทนต์อ่ะมันซ้ำแบบซ้ำมากๆแล้วนะครับผมนะคือซ้ำมากในช่วงวันนี้ นะครับผมนะ ก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่รู้สึกว่าคอนเทนต์มันดูซ้ำไปนะครับผมนะ ถ้าถามผมว่าบน TikTok เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมเพราะว่าคอนเทนต์มันก็ซ้ำพอๆกันกับบน YouTube ก็ คิดว่าไม่นะเพราะผมรู้สึกว่าบน TikTok อ่ะผมยังไม่รู้สึกว่าคอนเทนต์มันซ้ำกันนะครับผมนะในช่วงมาเนี่ย ก็ต้องขออภัยในสำหรับเรื่องของคอนเทนต์ที่มันซ้ำกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปที่ไม่ได้ลงไปต้อง2วันกว่านะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ